สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูภัคมลขุนรักค่ะ วันนี้คุณครูก็มาแนะนำการทำแบบฝึกทักษะภาษา เล่มนี้นะคะนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็ได้รับไปแล้วทุกคนนะคะ นักเรียนเปิดมา หน้าที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งนะคะ อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถาม อ่า อ่านหนังสือเรียนเล่มไหนก็คือเล่มนี้นะคะ หนังสือภาษาพาทีนะคะ นักเรียนเปิดบทที่หนึ่งเช่นกันนะคะ หนังสือภาษาพาทีบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์ค่ะ นักเรียนก็อ่านตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องนะคะ ถ้าใครอ่านจบเรื่องแล้วก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็มีความรู้นะคะแล้วก็นักเรียนก็มาตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ โดยเขียนตอบคำถาม ในการเขียนตอบคำถามของนักเรียนนะคะ คำตอบจะไม่เป็นคำตอบที่ตายตัวนะคะ นักเรียนแต่ละคนเขียนตอบจากความคิดเห็นจากความรู้สึกจากความรู้ของแต่ละคน ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีด้วยกันหกข้อนักเรียนก็ทำให้หมดทั้งหกข้อนะคะเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เขียนให้มีหัวตัวโตเท่าๆกันนะคะ ตอนที่สองมาดูตอนที่สองนะคะ บอกความหมายอธิบายและฝึกการใช้คำนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนำตัวเลขไทยเติมลงในช่องว่าง และเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านนะคะ ตรงนี้นักเรียนก็มาศึกษาหาความรู้จากหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ หน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้า บทอ่านเสริม ตัวเลขไทยนะคะ มีบทร้อยกรองมาให้นักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องอ่านเป็นทำนองเสนาะก่อนนะคะ ให้นักเรียนอ่านแบบธรรมดา เดี๋ยวแบบทำนองเสนาะคุณครูจะมาสอนใน ชั่วโมงในห้องเรียนนะคะ ต่อจากนั้นเป็นการอ่านตัวเลขไทยในอดีตนะคะ หนึ่งถึงเก้า ซึ่งการนับเลขไทยในอดีตกับปัจจุบันไม่เหมือนกันนะคะ ในอดีตเขานับ หนึ่ง เป็นเอก สอง โท สาม ตรี สี่ จัตวา ห้า เบญจะ หก ชอ ช่อ ฉะ อ่านได้สามแบบนะคะ อ่า เจ็ด สัปตะ สัต สัตตะ อ่านได้สามแบบเช่นกันนะคะ แปด อัดค่ะนักเรียน เก้า นบนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบตรงนี้แล้ว นักเรียนก็มาทำแบบฝึกทักษะ แบบฝึกทักษะ อ่า แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะเขากำหนดเลขไทยมาให้เลขหนึ่งถึงเลขเก้านะคะแล้วก็กำหนดคำอ่านไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ ตัวอย่างสัปตะสัปตะก็คือเลขเจ็ดนักเรียนก็เอาเลขเจ็ดมาเขียนในช่องว่างนะคะแล้วก็เขียนคำที่ถูกต้องของสัปตะนะคะ ตรงนี้มีด้วยกันห้าข้อนักเรียนก็ทำให้เรียบร้อยทั้งห้าข้อนะคะ ตอนที่สองแบบฝึกหัดที่สองนะคะเขียนคำให้ตรงกับภาพมีคำมาให้นักเรียนสี่คำนะคะสี่คำในสี่คำนี้ก็เป็นคำศัพท์ในบทที่หนึ่ง เรื่องจากเรื่องพา จากผาแต้มสู่อียิปต์เช่นกันนะคะเป็นชื่อสัตว์นะคะแล้วก็มีภาพสัตว์สี่ภาพตรงนี้ก็ให้นักเรียนนำคำมาเขียนใต้ภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ ก็ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สามนะคะแต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้มีคำมาให้นักเรียนเจ็ดคำนะคะมีคำว่าโกฏ มีคำว่าโบราณมีคำว่าทิวทัศน์มีคำว่าอุทยานมีคำว่าประวัติศาสตร์มีคำว่าทอดกฐินมีคำว่าภูมิปัญญาเอาทั้งเจ็ดคำนี้ก็เป็นคำศัพท์ในบทเรียนบทที่หนึ่งเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์นะคะในการแต่งประโยคถ้านักเรียนไม่ทราบความหมายของคำนะคะนักเรียนก็เปิดมาศึกษาหาความรู้ได้จากท้ายเรื่อง อาจะมีคำศัพท์พร้อมบอกความหมายไว้ให้นักเรียนนะคะ มีคำศัพท์แล้วก็บอกความหมายให้นักเรียนนักเรียนอยากทราบ คำไหนนักเรียนก็อ่านได้เลยนะคะ ในการแต่งประโยคนะคะใช้คำที่สุภาพสร้างสรรค์นะคะเขียนด้วยลายมือที่เรียบร้อยสวยงามนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้คำศัพท์ให้ครูด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สี่นะคะนำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่องพร้อมกับตั้งชื่อเรื่องนะคะคำศัพท์ก็มีด้วยกันห้าคำนะคะในห้าคำนี้ก็เป็นคำศัพท์ในบทที่หนึ่งเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์เช่นกันนะคะนักเรียนก็เอาคำศัพท์ทั้งห้าคำนี้มาผูกเป็นเรื่องราวเดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้คำศัพท์ให้คุณครูด้วยนะคะพร้อมกับตั้งชื่อเรื่องก่อนที่นักเรียนจะเขียนเนื้อเรื่องลงในแบบฝึกหัดเล่มนี้นักเรียนอาจจะไปเขียนคร่าวๆลงในกระดาษอื่นก่อนนะคะแล้วปรับแก้ไข ตามที่ตัวเองพอใจแล้วพอใจแล้วก็เขียนลงในแบบฝึกเล่มนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องผิดพลาดแล้วก็ลบเยอะนะคะ คุณครูก็หวังว่า นักเรียนคงจะมีความสุขในการทำแบบฝึกทักษะภาษาเล่มนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอมาแนะนำในการทำแบบฝึกหัด เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในวันศุกร์ค่ะสวัสดีค่ะ